ยินดีต้อนรับสู่ช่องคาอัปเดตช่องที่รวมทุกเรื่องราวล่าสุดของโลกยานยนต์ ไม่ว่าจะเป็นรถเปิดตัวใหม่เทคโนโลยีล้ำยุครีวิวรถยอดนิยมและทุกความเคลื่อนไหวที่สายรถไม่ควรพลาด สำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ซีดานระดับกลางที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในตลาดทั่วโลก กับรุ่นใหม่ล่าสุด 2025 Honda Accord ที่กลับมาพร้อมดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าเดิม Honda Accord ปี 2025 ยังคงคอนเซปต์ความหรูหราในรูปแบบที่เรียบง่าย แต่ครั้งนี้ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้ดูสปอร์ต ทันสมัยและดุดันยิ่งขึ้นด้านหน้าของรถถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด กระจังหน้าแบบใหม่ทรงกว้างรับกับชุดไฟหน้าและทรงเรียวยาวที่เสริมภาพลักษณ์ของรถให้ดูปราดเปรียวและหรูหรา ฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่เฉียบคมยิ่งขึ้น ส่งเสริมให้บุคลิกของ Accord ดูแข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้านข้างของรถมีการปรับสัดส่วนให้ตัวถังดูเพรียวยาวขึ้น เส้นขอบหลังคาลาดลงอย่างนุ่มนวลจนเกือบเป็นรูปทรง fastback ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่มีให้เลือกหลากหลายขนาดตามรุ่นย่อย ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มมิติความสปอร์ตให้กับรถยนต์ซีดานรุ่นนี้ได้อย่างชัดเจน ส่วนด้านท้ายก็ดูมีความทันสมัยไม่แพ้กัน ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่แบบเรียวยาวพาดขวางเกือบเต็มฝาท้ายเพิ่มความพรีเมียมได้อย่างลงตัว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความกว้างขวาง โปร่งสบายและความหรูหราที่พัฒนาขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน Honda Accord 2025 ใช้วัสดุคุณภาพสูงทั่วทั้งห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้พวงมาลัยหุ้มหนังแบบมัลติฟังก์ชัน แผงหน้าปัดดีไซน์ใหม่ที่ใช้งานง่าย หน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto มอบความสะดวกสบายสูงสุดให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร นอกจากนี้ยังมีหน้าจอ Head Up Display ที่ฉายข้อมูลการขับขี่ขึ้นบนกระจกหน้า ช่วยให้ไม่ต้องละสายตาจากถนนระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ระบบเสียงระดับพรีเมียมจากแบรนด์คุณภาพ ระบบชาร์จไร้สายและพอร์ต USB หลายตำแหน่งรอบห้องโดยสาร เบาะหลังยังคงกว้างนั่งสบายเหมือนเดิม พร้อมพื้นที่วางขาเหลือเฟือเหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางไกล พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางเพียงพอสำหรับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางหลายวัน สำหรับระบบขับเคลื่อน Honda Accord 2025 มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร และรุ่นไฮบริดใหม่ที่เน้นประสิทธิภาพด้านความประหยัดและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบให้พละกำลังที่ดีเยี่ยมสำหรับการขับขี่ในเมืองและทางไกล ในขณะที่รุ่นไฮบริดก็มีพละกำลังที่ตอบสนองรวดเร็วพร้อมอัตราสิ้นเปลืองที่น่าประทับใจ ช่วยลดค่าใช้จ่ายและรักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ถูกพัฒนาให้มีความนุ่มนวลและแม่นยำมากยิ่งขึ้น การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างต่อเนื่องทำให้การขับขี่เป็นเรื่องที่สบายในทุกสภาพการจราจร ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เช่นกัน เพื่อให้สามารถดูดซับแรงสะเทือนได้ดี พร้อมมอบการควบคุมที่มั่นคงแม้ขับขี่ด้วยความเร็วสูง ด้านความปลอดภัย Honda Accord 2025 ยังคงติดตั้งเทคโนโลยี Honda Sensing มาอย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมระบบหยุดและออกตัวอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรก ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนพร้อมระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบช่วยตรวจจับมุมอับสายตากล้องมองรอบคันและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ซึ่งทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารมั่นใจได้ในทุกการเดินทาง ในแง่ขององค์การออกแบบการใช้งานจริงสมรรถนะและความปลอดภัย Honda Accord 2025 ถือเป็นหนึ่งในรถซีดานระดับกลางที่มีความสมบูรณ์แบบมากที่สุดคันหนึ่งในตลาดปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นคนโสดนักธุรกิจหรือครอบครัวรถรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว ทั้งในด้านความหรูหราความคุ้มค่าและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ครบครันทั้งรูปลักษณ์ สมรรถนะและระบบความปลอดภัยขั้นสูง Honda Accord 2025 คือทางเลือกที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง มันไม่ใช่แค่รถยนต์สำหรับเดินทาง แต่มันคือประสบการณ์ใหม่ขององค์การขับขี่ที่สะท้อนความล้ำสมัยในทุกมิติ หากคุณชอบการอัปเดตรถใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องคาอัปเดตของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวเจาะลึกและเนื้อหาสุดพิเศษจากวงการยานยนต์ทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ